นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีเรื่องแปลกๆเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่เพชรบูรณ์ครับ เรื่องมันเกิดมานานแล้วหลายสิบปีมาแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งนี้คนที่นั่นเขาก็ล้วนแต่นับถือพระ ทีนี้มีคนแก่คนหนึ่ง แก่คราวลุงแล้วชื่อลุงผิน ออกมาพูดกับชาวบ้านเรื่องพระกับผู้หญิง เป็นเรื่องที่แกยืนยันหนักแน่นว่าเป็นความจริงทุกประการคนอย่างข้าถ้าไม่จริงข้าไม่พูดนะเห็นกับตา สิ่งที่แกเห็นกับตานั้นแกเล่าว่าหลวงน้าเจิด พระที่บวชมาหลายพรรษาแล้วไปยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับสีกาคนหนึ่งชื่อสำรวย ทีนี้ในหมู่บ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนี่เอ่ยชื่อมาก็รู้กันหมดแล้วว่าใครเป็นใคร ยิ่งพระที่วัดก็ไปทำบุญกันทุกวันพระจะไม่รู้จักมักจีเจ้าเหรอ อ่า หลวงน้าเจิดที่เป็นลูกของยายจันตายไปแล้วพ่อก็ไม่มี ไม่เหลือใครเลยเหลือตัวคนเดียว ส่วนน้าสำรวยเนี่ย เป็นลูกยายเลื่อน ยายเลื่อนนี่แก่แล้วหูตาไม่ดีวันๆไม่ได้ออกไปไหนอยู่แต่บ้าน นะ อยู่ไปเพื่อจะรอท่านยมทูตมาเอาดวงวิญญาณแกไปเท่านั้นแหละ หลวงน้าเจิดบวชอยู่เสร็จแล้ว น้าสำรวยเนี่ยเป็นคนทำปิ่นโตส่ง ทั้งที่ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องกันเลยไม่ได้เกี่ยวดองกันด้วยเพียงแต่ว่าสองคนเนี้ยเคยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆเนื้อตัวเปื้อนขี้ดินขี้โคลน เลอะเทอะมอมแมมมาด้วยกัน พอโตขึ้นเป็นหนุ่มสาวก็เที่ยวงานวัดงานบุญด้วยกันกับเพื่อนๆอีกหลายคนเป็นขโยง มีคนพูดเหมือนกันว่าสองคนนี้สงสัยจะต้องแต่งงานกันแน่เลยแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันเหมือนกับพี่น้องกันเท่านั้นเอง ไม่ได้คิดจะแต่งงานกันแต่ประการใด เพราะว่าเจ้าบ่าวของน้าสำรวยก็คือหนุ่มที่มาจากต่างบ้านต่างช่อง สมัยนั้นพวกผู้ใหญ่เขาจะเป็นเฒ่าแก่ชักเอาหนุ่มบ้านนั้นมาชอบลูกสาวบ้านนี้ แม้แต่มาจากต่างหมู่บ้านก็ยังมาแต่งเป็นผัวเมียกันจนได้ น้าสำรวยก็เหมือนกันมีคนชักนำหนุ่มหมู่บ้านใกล้ๆมาสู่ขอก็เลยแต่งงานกันไป แต่งงานกันแล้วก็ยังไม่มีลูกมีเต้าอยู่กินกันก็ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง ก็ พอใจซึ่งกันและกันอยู่นะไม่ใช่พ่อแม่ผู้ใหญ่บังคับเสียทีเดียว แต่เหมือนกับว่าเขาคนนั้นมีกรรมที่ตามมาถึงตัวเขารวดเร็วมากเกินไป มาอยู่กินกันน้าสำรวยได้ไม่กี่ปี ยังไม่ทันได้มีลูกด้วยกันแม้แต่คนเดียวเขาก็มีอันเป็นไป ความตายมาหาเขาโดยกระแสไฟฟ้าที่เสาทีวี เสาทีวีตามบ้านนอกนี่สมัยก่อนโน้นจะเป็นเสาเหล็กแป๊บสูงลิ่ว แหงนคอตั้งบ่า แล้วถึงจะมองเห็น สายไฟมันพาดไปฝนมันตก เสาเปียกสายไฟเปียกและสายไฟก็รั่วอีกต่างหากพันอยู่กับเสาแป๊บต้นนั้น มันทำให้เขาพอไปจับปั๊บก็ช็อตปุ๊บเลยเสียงปึ๊บเขาสะดุ้งเฮือกพลัดตกนอกชานเรือน ไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่ทำให้เขาตายนะไฟดูดหรือว่าคอหักกันแน่ เขาอาจจะตายตั้งแต่โดนไฟดูดแล้วถึงพลัดตกลงมาหรือเขาโดนไฟดูดแล้วยังไม่ตายตกลงมากระแทกดินคอหักตายก็ไม่รู้ ทีนี้พอเขาตายไปแล้ว ผัวตายเมียก็เป็นม่ายสิ ยังไม่ได้แก่เฒ่าอะไรมากนักเป็นกระดังงาลนไฟก็ย่อมจะต้องมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มองมองอยากจะ ชื่นชมอยู่บ้าง ในบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เหล่านั้นมีคนที่เขาเรียกกันว่าลุงเนี่ยรวมอยู่ด้วย แกชื่อลุงผินบ้านอยู่ตรงข้ามคนละฝั่งคลอง มองเห็นกันในยามเย็นยามเช้า ถ้าหล่อนออกมาที่สะพานริมคลองก็มองเห็นได้ ก่อนโน้นก็เห็นอาบน้ำอยู่ที่สะพาน จนตอนหลังน้ำในคลองมันแย่แล้วอาบแล้วคันก็ไม่ได้อาบกันละหันไปอาบน้ำประปาในบ้านแทนทำห้องน้ำห้องท่ากัน ก่อนโน้นลุงผินตอนที่เมียยังไม่ตายก็มองมองเธออยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีใครรู้หรือยังไงก็ไม่ทราบ เมียลุงผินเนี่ยตาย เพราะบาดทะยัก ทีแรกเป็นแผลโดนตะปูขี้สนิมเขลอะมันตามเกือบจะทะลุหลังเท้า คนบ้านนอกเขาเอาหัวขวานทุบๆเบาๆเขาว่านั่นแก้เคล็ดแล้วจะไม่เป็นบาดทะยัก กว่าจะรู้ก็สายมากบาดทะยักกินซะตายไปเลย บ้านนอกขณะนั้นมันบ้านนอกจริงๆมีความเชื่อเก่าๆแก่ๆฝังหัวกันอยู่อย่างไม่เปลี่ยนแปลง ขนาดว่าคนเป็นงูสวัดก็ยังเอาขี้ไก่ไปเผาไฟแล้วเอาขี้เถ้ามาใส่แผลในขนาดนั้นจะอืม พอเมียตาย ลุงผินแกก็เปล่าเปลี่ยวใจลูกเต้าโตหมดแล้ว ก็มองหาแม่ไม้พอดีมีแม่ไม้อยู่ที่หน้าบ้าน ลุงผินอายุมากก็จริงแต่แกก็ยังกระฉับกระเฉงแข็งแรงทำงานบ้านด้วยแล้วก็ยังไปช่วยงานวัด แต่บางคนเขาก็ว่าแกไม่ได้ช่วยอะไรเขานักหนาหรอกไปวัดไปกินน้ำร้อนน้ำชาของพระท่านแล้วก็ไปเล่นหมากรุก ไปกินข้าววัดซะมากกว่า ลูกสี่คนไม่อยากให้พ่อไปวัดไม่ชอบไปใครนินทาว่าร้ายพ่อแต่ห้ามแกไม่ได้แกชอบของแกอย่างนั้น คนเข้าวัดเข้าวาก็ไม่น่าเออยังจะใฝ่หาเมียใหม่อยู่ อ่ะ แกเจอหน้าน้าสำรวยทีไรแกก็จะพูดจาหยอกเย้าข้ามฝั่งคลอง น้าสำรวยก็ตอบไปตามประสาคนบ้านใกล้อีกอย่างแกก็อายุมากแล้วใครจะไปคิดอะไรในเรื่องอื่นไม่ดีไม่งาม แกกระลิ้มกระเหลี่ยอยู่เรื่อยละแต่น้าสำรวยก็คิดว่าไม่มีอะไรเพราะตามธรรมดาก่อนนั้นแกก็เคยพูดตลกตลกให้ขำอยู่บ่อยๆแต่หนักเข้าแกก็พูดอะไรแปลกๆหูมากยิ่งขึ้น และดูเหมือนแกจะพยายามเจอก็หล่อนตัวต่อตัวอย่างใกล้ๆทำนองเหมือนว่าดักรออยู่แล้วก็ทำเป็นเดินสวนทางกันอย่างไม่ตั้งใจ พบหน้ากันใกล้ๆตัวทีไรแกจะเป็น ต้องมีท่าทีที่เข้าใจยากไม่ว่าจะเป็นสายตาหรือว่าท่าที ดูออกอยู่เหมือนกันว่าสายตาการมองของแกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม วันหนึ่งแกก็เอ่ยปากชวนไปเที่ยวในตัวจังหวัดนะสำรวยก็ส่ายหน้า ถามแกว่าจะไปทำไม แกก็บอกว่าไปดูโน่นดูนี่เอ๊ะฟังแปลกๆก็ถามว่าพูดเล่นใช่ไหมแกก็ยืนยันว่าพูดจริง สำรวยก็บอกไม่ว่าง มันหลายหนหลายครั้งด้วยกันที่ลุงผินพยายามใกล้ชิดกับหล่อนถึงเนื้อถึงตัว อ่าในที่สุดแกก็สารภาพตรงๆว่ารักหล่อน สำรวยก็ตกใจอะไรกันเนี่ยมันคนละรุ่นเลยอะ เธออายมากแต่ก็บอกไปตรงๆว่าแกจะมาคิดอะไรอย่างนั้นไม่ได้หรอก หล่อนไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังไปเล่าก็อายคนอื่นเขา ลุงผินไม่ละความพยายามเลย ยังเที่ยวไล่เที่ยวคืออยู่ตลอด จนหล่อนต้องคอยหลบหลีกไม่อยากออกจากบ้านไปไหนไม่อยากออกไปหน้าบ้าน ไม่อยากออกไปที่สวนเพราะแกจะข้ามสะพานมาคอยดักรอหลบหลบอยู่ข้างสวน วันหนึ่งตาผินก็ถามว่าทำไมไม่ชอบแกนะแกเสียหายที่ตรงไหนไม่ได้เป็นผู้ชายหรือยังไง แกไม่แข็งแรงอย่างนั้นเหรอแกน่าเกลียดน่ากลัวนิ้วกุดตีนด้วนหรือยังไง น้าสำรวยก็ต้องพูดดีๆกับแกเพราะกลัวอันตรายจะมาถึงตัว ก็บอกแกว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนับถือแกมากกว่าจะไปคิดอย่างนั้น เห็นแกเหมือนกับญาติผู้ใหญ่เกิดมาก็เห็นแกแล้วอ่าแกบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ตกลงปรงใจกับแกเสียสิแกรักจริงๆนะ จะเลี้ยงดูไปตลอดเลยจะไปอยู่ที่บ้านแกหรือจะให้แกไปอยู่ที่บ้านหล่อนก็ได้ แกจะยกย่องให้เป็นเมียออกหน้าออกตาแล้วก็จะยกสมบัติให้ด้วย สำรวยก็บ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบหลีกไปก่อนขอผลัดผ่อนคิดดูก่อนอะไรทำนองนั้นน่ะ ทีนี้มันนับครั้งไม่ถ้วน แหมแล้วแกก็รู้สึกจะหื่นมากขึ้น สำรวยคิดว่าจะต้องบอกใครทีแรกจะเล่าให้แม่ฟังเออแม่ก็หูไม่ดีแล้วก็แก่ด้วยถ้าบอกก็ต้องตะโกนกันลั่นเนี่ยเพื่อนบ้านคงได้ยินกันทั้งหมู่บ้านแล้ว แล้วแม่ก็แก่แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นห่วงหล่อนอีก จะไปเล่าให้คนอื่นฟังมันก็ไม่ได้นะไม่อยากเก็บไว้ก็ต้องเก็บ วันหนึ่งเจอกันอีกแกก็ถามว่าไปทำปิ่นโตส่งพระเจิดทำไม หล่อนก็ตอบไปตามความจริงว่าแม่ของพระเนี่ยเขาได้สั่งฝากเอาไว้ก่อนตาย ฝากไว้ก่อนที่ผัวของหล่อนจะตายด้วยซ้ำไปว่าถ้าแกเป็นอะไรไปก็ให้ช่วยทำปิ่นโตให้พระลูกชายของแกด้วย อ่า ลุงผินก็บอกให้เลิกแล้วไม่ต้องไปทำอ่ะอ้าวเอ๊ะทำไมจะมาห้ามกัน มันเป็นบุญเนี่ยหล่อนทำบุญนะห้ามคนทำบุญนะไม่ได้หรอก พอหล่อนไม่เลิกส่งปิ่นโตแกก็ไม่พอใจ ถามถามว่าหล่อนไม่ชอบแกก็เพราะว่าหล่อนชอบพระเจิดใช่ไหมสำรวยก็ส่ายหน้า แกก็บอกว่าหล่อนต้องชอบพระเจิดแน่ๆเลยไม่อย่างนั้นคงไม่ทำปิ่นโตส่งอยู่หรอก ไม่เห็นจะได้อะไรเลย หล่อนก็ตอบไปว่าก็ได้บุญยังไงล่ะ แกก็บอกว่าไม่เชื่ออย่ามาปากแข็งต้องชอบพระเจิดแน่ๆเลย แกไม่ได้เรียกว่าพระหรอกแกใช้คำที่หยาบๆคล้ายๆ สำรวยก็เดินหนี ไม่กี่วันต่อมาก็มีข่าวเรื่องน้าสำรวยกับพระเจิดมีอะไรกันที่ในกุฏิ มีคนเห็นกับตาแล้วก็เอามาพูดลือกันปากต่อปาก พูดกันต่อต่อไปจนรู้กันทั่วไปทั้งหมู่บ้านไม่ว่าใครก็ซุบซิบกันเรื่องนี้เป็นอาหารปากอาหารหูกันไปทุกบ้าน คนเขาก็รีบจับสังเกตกัน มีบางวันที่น้าสำรวยตื่นสายไม่ทันพระบิณฑบาตก็ต้องหิ้วปิ่นโตไปถวายหลวงน้าเจิดเองที่วัด ก็ถวายท่านที่หน้ากุฏิ พระเจิดก่อนบวชนี่ท่านก็มีเมียเสร็จแล้วเมียหนีไปทำงานที่ปทุมธานีไม่กลับมาเลยท่านอายชาวบ้านก็เลยบวชบวชหลายพรรษาไม่สึก ไอ้เรื่องบัตรสีของน้าสำรวยกับ หลวงน้าเจิดเนี่ยแม้แต่เด็กอมมือก็ยังได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกัน แต่น่าแปลกมากคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกลับไม่รู้เลยไม่ว่าจะเป็นน้าสำรวยหรือพระเจิด หลวงน้าเจิดนั้นท่านไม่รู้ไม่ได้ยินยิ่งแม่ของน้าสำรวยก็ยิ่งไม่รู้อะไรใหญ่เพราะหูตึงมาก ไม่ได้ยินอะไรที่ลูกสาวพูดกับแกซะด้วยซ้ำ อ่ะ คนรู้คนสุดท้ายคือตัวสำคัญของต้นเรื่อง เย็นวันหนึ่งน้าสำรวยไปซื้อของที่ร้านค้าที่มีอยู่ร้านเดียว ไม่เคยสังเกตอะไรไม่เคยเฉลียวใจว่าทำไมเมื่อเข้าไปในร้านนั้นแล้ว คนที่อยู่กันก่อนก็คือลูกค้าที่กำลังซื้อของอยู่จะพากันเงียบกริบแล้วก็ไม่พูดอะไรกัน จะทักทายบ้างก็ดูแปลกๆชอบคน พอดีวันนั้นไปซื้อปลาทูมาเข่งแล้วก็น้ำตาลปี๊บอีกกิโล พอออกมาก็เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักลูกสาวตัวเล็กๆของเพื่อนบ้าน อ่าหล่อนก็ทักเด็กไงซื้อขนมเหรอ เด็กก็พยักหน้าแล้วก็ถามว่าน้าน้า น้ามีผัวเป็นพระเหรอ เด็กหญิงตัวกระเปียกพูดออกมาจ่อยๆสิ่งที่เด็กถามทำให้หล่อนยืนงงอยู่ตรงนั้นอ่ะอ่าแต่ก็ยังพยายามถามว่าอะไรนะ น้ามีผัวเป็นพระเหรอเขาว่าน้ามีผัวเป็นหลวงน้าเจิดอยู่ที่วัดอ่ะ หล่อนอึ้งแต่ก็ไม่นานรีบถามเด็กว่าใครสั่งใครสอนให้มาถามอย่างนี้ เด็กตัวเล็กๆก็ตอบว่าได้ยินคนเขาพูดกัน น้าสำรวยกลับบ้านเหมือนละเมอคิดหนักเลยจนตัดสินใจถามเพื่อนบ้านคนหนึ่ง เพื่อนบ้านก็บอกเขาลือกันมาเป็นเดือนแล้ว ถามว่าใครพูดก็ได้คำตอบว่าไม่ว่าใครก็พูดกันแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเป็นคนแรก หล่อนก็ไปบอกหลวงน้าเจิดให้รู้เรื่องนี้ท่านก็ร้อนใจที่ทำให้เสื่อมเสีย อ่าเสียชื่อเสียงของหล่อนด้วย ท่านก็จะหาทางสอบถามญาติโยมถามดะไปจนได้ความว่าน่าจะเป็นลุงผิน เท่านั้นเองนะสำรวยก็ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดที่ไม่อยากเล่ามันถึงคราวจำเป็นจะต้องเปิดเผยออกมา เรื่องที่ลุงผินเคยตามตื้อหล่อนนับครั้งไม่ถ้วน เล่าให้เพื่อนบ้านฟังมันเป็นความจริง ที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าทำไมลุงผินถึงใส่ร้ายป้ายสีตัวกับหลวงน้าเจิด ลุงผินก็บอกแกจะไปใส่ร้ายทำไมจะได้อะไรขึ้นมา แกไม่เห็นจะได้อะไรเลยที่พูดก็เพราะเห็นความไม่ดีไม่งามไม่อยากให้ญาติโยมมัวหลงงมงาย ยกมือไหว้พระที่ไม่อยู่ในศีลในธรรม แกก็หาว่าน้าสำรวยกับหลวงน้าเจิดนะใส่ร้ายแก เพราะหลวงน้าเจิดไม่ชอบแกที่ไปวัดกินข้าววัด อ่าเคยว่าแกว่าแย่งข้าวเด็กวัดกินแกก็เลยย้อนไปว่าท่านเองก็ฉันข้าวญาติโยมเขาเหมือนกันแหละ เรื่องที่หลวงน้าเจิดพูดนั้นเป็นความจริงท่านยอมรับว่าพูดจริงที่พูดก็เพราะว่าเด็กวัดมันพากันบ่นว่ากินข้าวไม่อิ่ม หิวข้าวข้าวไม่พอกินเพราะลุงผินมาแย่งพวกเขากินหมด ท่านก็เลยต้องพูดให้แกเข้าใจแกกลับโกรธเคืองพูดย้อนเอากับท่าน ท่านก็เลยไม่ได้พูดอะไรอีก พระเจิดก็ไม่รู้จะทำยังไงน้าสำรวยก็เหมือนกัน ท่านสมภารก็ปวดหัวเรื่องนี้ ท่านก็ว่างั้นต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัดสินกันแล้ว มีใครคนหนึ่งเสนอว่าคงจะต้องให้สาบานกันต่อหน้าพระประธานในโบสถ์ พระเจิดก็บอกดีน้าสำรวยก็เห็นชอบแล้วลุงผินว่ายังไง ลุงผินพอรู้ทีนี้ถอยไม่ได้แล้วนี่เสียหน้าตายเลยดันทุรังต่อได้สาบานก็ได้ให้มันรู้กันไปเลย แกก็เสียงดังกับคนที่ไปถาม ตกลงไปจุดธูปสาบานกันในโบสถ์ต่อหน้าพระประธานต่อหน้าท่านสมภารที่ไปด้วย ต่อหน้าชาวบ้านอีกหลายคนที่เป็นสักขีพยาน ต่างฝ่ายต่างก็ว่าไปในด้านของตนใครโกหกมดเท็จก็ขอให้มีอันเป็นไป ลุงผินถึงก็พูดว่าถ้าแกพูดปดก็ขอให้ฟ้าลงโทษ แกว่าอย่างนั้นอย่างหนักแน่นแกพูดอย่างนี้ก็ยิ่งทำให้คนเชื่อกันมากยิ่งขึ้นว่า เรื่องนั้นคือพระกสิกาเนี่ยเป็นความจริง ชาวบ้านก็พากันรังเกียจเลิกกราบไหว้หลวงน้าเจิดไม่นิมนต์ไปงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานอะไรก็ไม่นิมนต์ หลวงน้าก็อยากสึกน้าสำรวยก็ค้านว่าถ้าสึกนี่คนเขาก็หาว่าจริง งั้นก็จะย้ายไปจำพรรษาที่วัดอื่น น้าสำรวยก็ว่านั่นเท่ากันหนีชาวบ้านเขาก็ยิ่งเชื่อกันใหญ่ หลวงน้าเจิดก็เลยจำต้องอยู่ที่วัด วันเวลาผ่านไปสามเดือนแล้วไม่เห็นมีใครฝ่ายไหนเป็นอะไร ลุงผินก็ยังอยู่ดีมีสุขยังไปวัดยังไปกินข้าววัดตามปกติ แต่พอวันหนึ่งพระเจิดก็หายตัวไปสมภารบอกว่าท่านออกธุดงค์ ชาวบ้านก็พูดกันซัดเลยว่าแสดงว่าพระกสีกานี่ทำบัตรสีกันจริงไม่อย่างนั้นท่านจะเปิดหนีไปทำไม น้าสำรวยนี่อดสูใจเหลือเกินที่ชาวบ้านเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงและไม่ยอมฟังเรื่องที่หล่อนเล่าบ้างเลย หล่อนสู้ผอมไปมากไม่ค่อยออกไปไหนอะทำบุญยังไม่ไปเลยหลบหน้าผู้คน ทีนี้เพื่อนบ้านก็ซุบซิบกันมาเห็นไหมมันอายจนไม่กล้าออกจากบ้านนี่แสดงว่าทำกันจริงๆแน่เลย เอออยากจะมีอะไรกันก็น่าจะศึกหาลาเพศมาซะก่อนแล้วก็อยู่กินกันก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรชาวบ้านก็พูดกันแซดเห็นไหมคนผิดนี่มันอยู่ไม่ได้อะลุงผินก็เอาบ้าง แต่กลับไม่มีใครสังเกตว่าลุงผินตลอดฤดูฝนปีนั้นแกไม่ยอมออกจากบ้านตอนฝนตก เห็นเมฆฝนทะมึนมาแกก็รีบจำอ้าวอ้าวกลับเข้าบ้านเข้าร่มเข้าใต้หลังคา ถ้าบังเอิญมีคนถามเมื่อเห็นแกรีบร้อนแกก็จะอ้างว่ากลัวเป็นหวัดแก่แล้วเจ็บป่วยหายาก จนหมดฝนเข้าฤดูหนาวแกถึงไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายปลอดโปร่งมากขึ้น ปีต่อมาฝนแรกตกลงมาทั้งพายุลมแรงต้นไม้หักโค่นฟ้าคะนอง ลุงผินอยู่บนบ้านกำลังจะเดินไปปิดหน้าต่าง สายฟ้าฟาดแวบลอดหน้าต่างเข้ามาเสียงเปรี้ยงกระชากชีวิตปลิดเอาชีวิตของแกไป ข่าวร้ายประหลาดนี้ไม่ว่าใครได้ยินก็ตกตะลึงครับ ฟ้ามีตาครับ เวรกรรมนี่มันมีช่วงเวลาของมัน ที่จะตอบสนองกรรมที่สร้างขึ้นมา เพียงแต่ว่าช้าหรือว่าเร็วเท่านั้น ฟ้าคอยจังหวะอยู่ครับ วันนี้จะเล่าเรื่องกรรมที่ทำด้วยปากนะครับ เรื่อง ปะบางปากบอนนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมคืออะไรกรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาทุกๆชนิด การกระทำก็มีอยู่สามอย่างคือทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจ ทางกายเขาเรียกกายกรรม การกระทำหรือพูด ทางวาจาเนี่ยเรียกว่าวจีกรรม ส่วนทำตามความคิดเนี่ยเขาเรียกว่ามโนกรรม ถ้าทำดีเขาเรียกกุศลกรรมถ้าทำชั่วก็เรียกอกุศลกรรม อ่า ถ้าทำที่ยังไม่จัดว่าดีหรือว่าชั่วนี่เขาเรียกว่าอัพยากฤตกรรม นะ กฎแห่งกรรมมันมีอยู่ว่ากรรมใดก็ตามที่บุคคลได้ทำไว้แล้ว ด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีกรรมนั้นย่อมจะให้ผลเสมอไป ขึ้นชื่อว่ากรรมแล้วถึงจะทำเพียงเล็กน้อยเพียงแค่เส้นผมที่จะไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มี บุคคลใดได้ทำกรรมอันใดไว้เขาย่อมจะเห็นผลกรรมเหล่านั้นในตน ผู้ใดได้ทำกรรมดีก็ย่อมได้ผลดีทำกรรมชั่วก็ได้ผลชั่วเหมือนหว่านพืชชนิดใดก็ย่อมจะได้รับผลเป็นพืชชนิดนั้น เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรจะมีสติปัญญาพิจารณาดูเสียก่อนว่าเป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่วแล้วค่อยทำเครื่องมือที่เราถือว่าสำคัญที่สุดในการที่จะติดต่อกับคนอื่นก็คือคำพูด ถ้าเราพูดดีสิ่งที่เราต้องการก็จะสำเร็จอย่างที่เราปรารถนาถ้าเราพูดไม่ดี สิ่ง ที่ต้องการก็ไม่สำเร็จหรอก แล้วก็อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวอีกด้วย และสิ่งที่หวานที่สุดนั้นก็คือคำพูด สิ่งที่ขมที่สุดก็คือคำพูด คนเราจะรักกันหรือชังกันก็เพราะคำพูดอ่าคำพูดที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนานั้น จะต้องประกอบไปด้วยองค์สาม คือหนึ่งคำพูดนั้นต้องเป็นความจริง สองคำที่พูดนั้นต้องมีประโยชน์ สามคำที่พูดนั้นต้องน่าฟัง ถ้าคำพูดนั้นจริงแต่ไม่มีประโยชน์และไม่น่าฟังหรือน่าฟังแต่ไม่จริงหรือไม่มีประโยชน์นี่ก็ยังไม่จัดว่าเป็นคำพูดที่ดีหรือว่าถูกต้องได้ เดี๋ยวจะนำเอาเรื่องของกรรมชั่วที่บุคคลกระทำทางวาจามาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นหลายปีมาแล้ว ขึ้นชื่อว่าคนปากบอนแล้วทั่วตำบลแม่ระมาดนี่ต้องยกนิ้วให้ป้าบาง เพราะว่าป้าบางแกชอบสอดชอบแทรกสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของเพื่อนบ้านคนอื่นๆซะเต็มประดา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไร ถ้าป้าบางได้ฟังหรือว่าพบเห็นมาแล้วแกก็มักจะเอามาพูดนินทาให้คนอื่นๆฟังเสมอๆสืบต่อกันไป โดยเฉพาะเรื่องของการนินทาเพื่อนบ้านแล้ว ถ้ามีการจัดประกวดเอาป้าบางไปแข่งนี้รับรองได้ว่าครองแชมป์ในตำแหน่งจอมปากบอนแน่ๆชาวบ้านแม่ระมาดทั่วๆไปต่างก็ให้สมญานามแกว่าป้าบางปากบอน หรือว่าป้าบางปากโป้ง เรื่องการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแล้วก็นับว่าป้าบางแกเก่ง แม้กระทั่งลุงจันทร์สามีของแกเองตลอดถึงพวกลูกๆของแกต่างก็เอือมระอาแล้วก็เบื่อหน่ายในการพูดของแกไปตามๆกัน พวกลูกๆของป้าบางบางคนจะรู้สึกอับอายเมื่อได้ยินแกพูดคุยกับพวกเพื่อนบ้าน พวกลูกๆของแกก็พยายามจะหลบไปอยู่เสียที่ไกลหูไกลตา มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลุงจันทร์สามีของแกไปทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาได้ยินเสียงป้าบางบ่นจุกจุกจิกจิกลุงจันทร์ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่หยุดไม่รู้ว่าบ่นอะไรนักหนา ลุงจันทร์เกิดความรำคาญก็ต่อยปากป้าบางฟันหักไปสองซี่ปากบวมเจอเกือบสามวันนะถึงได้หายเป็นปกติ เราจะเห็นได้ว่าการพูดมากๆแต่ไม่มีสาระประโยชน์นั้นย่อมจะทำให้คนอื่นเกิดความรำคาญ ดังลุงจันทร์แกเกิดความรำคาญการพูดของป้าบางนี่แหละ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งป้าบางแกเอาชื่อเพื่อนบ้านใกล้ๆไปนินทา กล่าวหาว่าเขาเป็นผีปอบ เพื่อนบ้านที่ถูกกล่าวหาได้ทราบเขาก็พาป้าบางไปพูดกันที่บ้านกำนัน บังคับให้ป้าบางหาหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเขาเป็นผีปอบยังไง ป้าบางไม่มีพยานหลักฐานที่จะนำมาพิสูจน์ได้ ก็ถูกเพื่อนบ้านนั้นปรับไหมป้าบางก็เลยเสียเงินไปฟรีๆหมื่นกว่าบาท นี่ก็จะเห็นได้ว่าการพูดติฉินนินทาพวกเพื่อนบ้านนะบางครั้งก็อาจจะทำให้ผู้พูดเกิดเรื่อง ถึงโรงถึงศาลเสียทรัพย์สินเงินทองได้ และเมื่อเกิดเรื่องเช่นนั้นบ่อยๆเข้าแทนที่ป้าบางแกจะมีความสำนึกรู้สึกตัวรู้จักเข็ดบ้างแกกลับชอบไปพูดยุแย่ให้เพื่อนบ้านทะเลาะวิวาทกันอีกบ่อยครั้ง เอาเรื่องของคนนั้นมาพูดกับคนนี้เอาเรื่องของคนนี้ไปพูดส่อเสียดให้คนนั้นฟัง ทำให้พวกเพื่อนบ้านเหล่านั้นก็เข้าใจกันผิดจนเพื่อนบ้านใกล้ๆต่างก็พากันรังเกียจเกลียดชังแก แต่ว่านับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาป้าบางแกไม่มีโอกาสจะปากบอนหรือว่าปากโป้งอีกต่อไป เพราะว่าแกโดนผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่บ้านใกล้ๆบ้านแกยิงแกตายด้วยปืนลูกซอง ผู้ชายคนนั้นก็ชดใช้กรรมถูกตำรวจจับตามระเบียบศาลตัดสินจำคุกยี่สิบปี แต่เนื่องจากรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาแล้วก็ไม่เคยทำผิดมาก่อนศาลก็เลยลดโทษเหลือจำคุกเพียงสิบปีเวลานี้ก็ยังไม่พ้นโทษ ครับป้าบางแกอาจจะมีชีวิตหรือว่าอายุยืนยาวต่อไปอีกหลายปีถ้าแกหยุดปากบอนรู้จักพูดในสิ่งที่ควรพูดรู้จักเว้นในสิ่งที่ไม่ควรพูด แต่เพราะความปากบอนของแกแท้ๆจึงทำให้แกอายุสั้น เราก็จะมองเห็นได้ว่ากรรมดีหรือว่ากรรมชั่วที่บุคคลทำทางวาจาเนี่ย อาจจะให้ผลตอบสนองเร็วกว่ากรรมที่ทำทางกายซะด้วยซ้ำ เพราะว่ากรรมที่ทำทางกายบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะให้ผลช้าจนบุคคลผู้กระทำคิดว่าไม่มีผลหรือว่าไม่ให้ผลเลย บุคคลใดก็ตามที่เกิดมาแล้วชอบพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ บุคคลนั้นได้ชื่อว่ามีขวานเกิดมาในปากด้วย และย่อมจะได้ชื่อว่าใช้ขวานนั้นฟันตนเองย่อมไม่สามารถจะประสบพบกับความสุขได้เลยอย่างเรื่องของป้าบางนี่แหละครับ ทีนี้พอเล่าเรื่องป้าบางไปแล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องลุงหนานคมอันนี้ก็ก่อกรรมชั่วทางวาจาเหมือนกันอ่า คือเป็นธรรมดาของคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน บางคนก็มีร่างกายอ้วนท้วนแข็งแรงและสมบูรณ์ดีบางคนอาจจะไม่สมประกอบหัวโตจมูกแหว่งหูหนวกตาบอดขาเป๋ตาเหลอะไรเป็นต้น ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นผลของกรรมที่ตัวหรือว่าญาติพี่น้องได้เคยทำเอาไว้ ก็เลยบันดาลให้เป็นไปอย่างนั้น คนที่เกิดมามีลักษณะที่ว่านี้บางคนก็เกิดปมด้อยก็นึกน้อยใจในวาสนาหรือว่าโชคชะตาของตัวผู้ที่ได้พบเห็นบางคนก็เกิดความสลดสังเวชแล้วก็สงสารอย่างจริงใจ แต่บางคนอาจจะคิดสมน้ำหน้าที่เขาได้เกิดมาอย่างนั้น มีคนที่เห็นแก่ความสนุกสนานของตัวบางคนที่ได้พบเห็นคนมีร่างกายไม่สมประกอบแล้วก็มักจะพูดจาหรือว่าหัวเราะเยาะเย้ย ให้เขาเหล่านั้นได้รับความอับอายหรือว่ากระทบกระเทือนจิตใจเอาซะอีก ซึ่งการกระทำแบบนี้จัดว่าเป็นกรรมชั่วอย่างหนึ่งเพราะเป็นการประทุษร้ายจิตใจของผู้อื่นทางวาจา ลุงหนานคมในอดีตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นคนมีร่างกายไม่สมประกอบแล้วเป็นไม่ได้ แกมักจะพูดจากระทบกระทั่งหรือว่าหัวเราะเยาะเย้ยเขาอยู่เสมอ สำนวนที่ลุงหนานคมแกคิดค้นขึ้นมาฟังแล้วแสนจะระรื่นหูยิ่งนัก เช่นเห็นคนตาเหล่แกก็มักจะพูดว่าแม่เทพธิดาตาเหล่บ้างเทพบุตรตาเหล่บ้าง พอคนขาเป๋แกก็มักจะพูดว่าพ่อวีรบุรุษขาเป๋อ่าฟังดูเก๋ไม่น้อย บางครั้งลุงหนานคมก็แกล้งทำกิริยาวาจาล้อเลียนเขา เช่นเห็นคนขาเป๋เดินมาแกก็ทำเป็นคนขาเป๋เดินตามเข้าไปอย่างนี้เป็นต้น นี่คือเหตุการณ์ของลุงหนานคมในอดีต สมัยที่ยังหนุ่มๆแกไม่คิดถึงความควรหรือไม่ควรเลยเห็นแก่ความสนุกของตัวเองเป็นใหญ่ และกรรมใดใครก่อกรรมนั้นหนอก็ตอบสนองเป็นไปตามครรลองตามกฎของคำว่ากรรม กรรมชั่วพามั่วทุกข์กรรมดีถูกสุขหนาหนำกรรมใดที่ได้ทำผลของกรรมย่อมตามไป คืนวันหนึ่งลุงหนานคมได้กลับมาจากการดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนมาเดินฮัมเพลงไปตามถนนที่มืดมิดหวังจะกลับไปบ้านของตัว ด้วยความเมาในลุงหนานคมก็เดินตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนเอาลุงหนานคมอย่างแรง แกก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและสลบไป ซึ่งคนขับมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็เป็นพลเมืองดีไม่น้อยไม่หนีรีบพาลุงหนานคมส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าหมอเอ็กซเรย์ดูแล้วลุงหนานคมขาข้างขวาหักกระดูกแหลกละเอียดเลยจำเป็นต้องตัดขาขวาทิ้ง ลุงหนานคมก็เลยกลายเป็นเทพบุตรขาด้วนตั้งแต่วันนั้นมา ใครต่อใครก็ต่างพากันเรียกว่าลุงหนานคมขาด้วน ทุกวันนี้ทุกๆวันพระแปดค่ำสิบสี่สิบห้าค่ำลุงหนานคมแกจะไปรักษาศีลอุโบสถที่วัดศรีบุญเรืองเป็นประจำครับ นี่เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงก็นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันวันนี้ครับ